สวัสดีค่ะ หนูมาจากฮอลแลนด์ค่ะเดนโบ ค่ะ มาจาก Belgium ค่ะ Belgium ค่ะ ไทยแลนด์ I'm from Netherlands ค่ะ ฮอลแลนด์ค่ะ
นี่
มาจากไทยแลนด์ Belgium Belgium
สวยจังเลยค่ะ ฮอลแลนด์หรือ Belgium คะ น่านั่งนะคะ สบายๆ ลงมาจากทางด่วนตรงนี้ก็นิดเดียว วันนี้มาเชียร์เต็มที่เลย
มาพอมาร่วมกันแล้ว เบิร์กเลยค่ะ แล้วก็เขยลาวด้วย
ช่วงนี้ มะเขือยาวคะน้า กุ้งโอ้ย อย่างที่เขาเรียกเลยสะออนสะออนโอ้โห ปราณีสมคิด จงจิต คนนี้ไม่รู้จัก น่าใช้บริการนะคะ แคบหมูอร่อยค่ะปลาทูตัวโตๆจากป้าน้อย
เป็นอะไรก็ได้นี่เป็นไอเนี่ยหรือว่าเป็นเงาะก็ได้
ทุเรียน ขนมน้องเมย์หรือเปล่า เมย์หรือเปล่าลูก อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประแข่งบรรยากาศดีนะพี่น้องเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีแห้งอาหาร
ขอบคุณคุณตุ๊กตาและครอบครัว ที่ได้จัดงาน ในลักษณะนี้ให้คนไทยได้มาร่วมสนุกสนานกัน
เหมือนเป็นความนิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี
เอาหานี้เอาอย่างเอาบอแล้วก็ลูกแพ้นอผู้สวยเทละงามงามเทละน้องแพ้น้องมีแฟนเราไปนี่ละปมีแฟนแล้วไป ตูนาลีมาหาเสียงมาสั่นละไม้ ลำลำลำมาสิมาดำกับพี่ รำวงสละบุรีคนดีอย่างนี้น่าใคร